สวัสดี ครับผมขอ
Will you please make some noise as we welcome to the pitch
ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องนาเวงโล
our visitors, Aston Villa
เวอร์นะครับผม
and Liverpool.
วันนี้ผมจะพาทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล
Here is how Liverpool line up.
2019 ถึง 2020 นะครับผม
Number 12,
เป็นการพบกันระหว่าง
Joe Gomez.
ลิเวอร์พูลครับเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่านะครับผม
Number 4, Virgil van Dijk. Number 26,
ซึ่งคู่นี้ครับแข่งขันจริงก็คืนวันอาทิตย์ที่
Andrew Robertson.
5 กรกฎาคมนะเวลา
Number 3, Fabinho.
22.30 น.หรือว่า
Number 14,
4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผม
Jordan Henderson.
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกๆท่านด้วยครับที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
Number 5, Georginio Wijnaldum. Number 9,
มาครองได้สำเร็จนะฮะ
Roberto Firmino. Number 11,
ก็ยินดีด้วยครับผม
Mohamed Salah.
การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 20 นะครับตั้งค่าให้
And number 10,
AI แข่งเองโดยผมเป้ยนาเวงครับเป็นคนไทย
Sadio Mane.
ให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะ สำหรับใครที่รับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผม ก็ขอฝากแฟนเพจด้วยนะครับแฟนเพจนาเวงเกมเมอร์แฟนเพจ NAWENG ROVER นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม และนี่คือ line up ของทางฝั่งเจ้าบ้านครับหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้มาชุดใหญ่เลยนะฮะ มาในระบบ 4-3-3 เหมือนเคยครับลิเวอร์พูล สับประสานแดนหน้าเป็นซามาเน่ครับซาร่าแล้วก็เฟอร์มิโน่เหมือนเดิมนะฮะ และนี่คือ line up ของทางฝั่งทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าครับเปเป้ไรน่าครับผู้รักษาประตูนะฮะ วันนี้วิลล่ามาระบบ 4-1-4-1 นะฮะ กองหน้านี่เป็นทางด้านของสมัตรานะฮะ เอาละครับครับเกมค่ำคืนนี้ครับกำลังจะเริ่มเกมการแข่งขันขึ้นแล้วนะผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับ ลิเวอร์พูลครับวันนี้มาชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีแดงบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าวันนี้มาในชุดสีเขียวนะ กางเกงสีดำบุกจากขวาไปซ้ายมือของท่านผู้ชมนะ เปิดบอลมาซาร่าบอลลงครับให้มาที่อาโน ยังไม่เปิดครับเล่นกับซาร่าแต่จังหวะนี้แม่ล้ำหน้านิดเดียวนะฮะโอ้โห ลืมเช็คไลน์ตัวเองครับซาร่านะครับ เนี่ยจังหวะคู่เซนเตอร์ดันขึ้นนะฮะ ล้ำหน้าครับผม วางยาวครับวิลล่า ฟาบินโยครับเก็บบอลได้ครับตอนนี้บอลทางด้านของไวนาดุมนะออกมาทางซ้ายที่โรเบิร์ตสันครับ พาบอลมาเองครับ ด้านซ้ายมีมาเน่ฮะมาเน่เติมมาจังหวะนี้ครับ คืนมาที่โรเบิร์ตสันจิ้มต่อมาที่ไวนาดุมไวนาดุมล็อกเข้าในโยกออกซ้ายกดด้วยขวาหนึ่งเรียบร้อยครับ1-0โอ้โห ลูกนี้ครับยังเอาเลยจังหวะนี้ครับ เดี๋ยวมาชมภาพช้ากันนะฮะ นี่ครับโอ้โหล็อกไปล็อกมานี่ครับ ล็อกเข้าซ้ายกดด้วยขวายัดเสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โห เปเป้ไรนะไปไม่ถึงนะ พยายามปิดเสาแรกอยู่นะว่าพุ่งไม่ทันนะลูกนี้มันเร็วนะ เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0ในนาทีที่7นะโอ้โหเริ่มเกมมาไม่กี่นาทีนี่ ลิเวอร์พูลครับขึ้นนำจนได้นะตอนนี้เจ้าบ้านนะ
Number 5,
เอาตรงนี้งานหนักนี่ตกอยู่กับทางแอสตันวิลล่านะครับ
Georginio Wijnaldum.
วิลล่านี่ก่อนแข่งนี่ก็ถือว่าเป็นรองทางด้านของลิเวอร์พูลค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ เวอร์จิลฟันไดครับ แอสตันวิลล่านี่ก็อยู่โซนหนีตกชั้นนะตอนนี้ต้องเร่งเกมหน่อยนะไม่อยากตกชั้นนะ ซาร่า ไหลมาวันทูหูแต่ทางด้านของเอ็งเจลครับตามมา เล่นบอลไว้ได้นะก็สกัดออกข้างไว้ก่อนนะเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับผม อาโนฮะ เฮนเดอร์สันคืนมาที่อาโน อาโนไหลเข้ากลางมาที่ฟาบินโยครับเฮนเดอร์สันเล่นซัดไกลนี่โอ้โหบอลมันหลุดกรอบไปนะฮะ ภาพช้าจังหวะที่ไวดุมครับซัด ประตูขึ้นนำให้ลิเวอร์พูลนะฮะ เอาลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลครับผม ขออภัยเป็นทางฝั่งวิลล่านะฮะ เลน่าครับสาดยาวขึ้นมาครับวิลล่าเก็บบอลได้ครับ เอลกาซี่ครับไม่ผ่านทางด้านโรเบิร์ตสัน ไวดุมแทงมาที่มาเน่มีพื้นที่แล้วมาเน่มองเข้าในยังไม่เปิดนะฮะ ยกลูกมีเสาไกลเฮสันมงเน้นเรียบร้อยครับ2-0ครับ โอ้โหลิเวอร์พูลวันนี้เอาเหลือเกินนะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ กัปตันเฮนโดครับผม นี่ครับจังหวะหมุนมาของมาเน่โอ้โหถึงกับลงก็เปิดมาเสาไกลเน่งๆคนเดียวนะแม่ ตั้งปอมโมกันเรียบร้อยครับ2-0จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ในนาทีที่17นะฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลออกนำเป็น 2-0แล้วนะฮะ
Goal for Liverpool, number 14,
ตอนนี้วิลล่างานหนักแล้วถ้าแพ้แมตช์นี้นี่โอ้โหลุ้นกันยาวๆเลยสำหรับแอสตันวิลล่านะฮะ
Jordan Henderson.
เอาฟาบินโยตามมากดดันได้บอลครับเฟอร์มิโนเล่นกับฟาบินโย ตั้งใหม่ที่ไวด้วยครับแทงมาที่มาเน่ฮะ ฟาบินโยคือมาเน่ซาร่าขอบอลนะมาเน่ไหลมาซาร่าไม่แห่แต่ติดด้านของทาร์เก็ตก่อนนะฮะ แบ็กซ้ายของแอสตันวิลล่า มิงครับ มิงมาที่ทาร์เก็ตทาร์เก็ตไหลมาแม็กกินฮะแม็กกินไปไม่ได้ขึ้นมาที่ดักลาสลุยวางยาวลูกนี้แม่อ๋อมงได้ครับสมาต้า บอลที่ กิริสครับกิริสเข้ามาที่แม็กกิน กิริสนี่มีข่าวกับหลายทีมอยู่นะฮะ แม็กกินครับ ประคองครับคืนมาที่กิริสเบิร์นเข้ากลางมาดักลาสุยจ่ายทางซ้ายทาร์เก็ตเปิดมาเอาครับโอ้โหตรงนี้นิดเดียวครับ สมบัติท่าย้อนมา จิ้มมาแหมฝันได้ครับ ดักบอลไม่ได้นะ อาโนครับ ให้มาทางด้านของเฮเดอร์สัน ตอนนี้ลิเวอร์พูลครองบอลนะไม่ใช่ครองบอล 58% นะฮะ ทางด้านวิลล่าทีมเยือนที่ครองบอล 42% ครับ เฮเดอร์สันวางยาวๆมาอย่างติดทางทาร์เก็ตนะฮะลูกนี้โอ้โหซาร่าเข้าบอลหนักนะผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ยังเป็นบอลของลิเวอร์พูลตอนนี้ครับ30 นาทีแรกครับผ่านมาแล้วฮะลิเวอร์พูลขึ้นนำอยู่2-0วางยาวด้านขวาที่ซาร่าอีกครั้งหนึ่งครับ ซาร่าคืนมาที่อาโน ครับหาช่องอยู่นะฮะไหลเข้ากลางมาฟาบินโยไหลไวนาดุม ลูกนี้ครับแม่ วิลล่าครับเก็บบอลได้เอลกาซี่มาที่ดักลาสลุยฮะดักลาสลุยเล่นกับสมัตถา ให้ต่อมาที่แม็กกินวันทูสเอาจังหวะนี้ครับสมัตถาแทงมายาวๆด้านขวาที่เฮกาซี่ทันไหมแม่ไม่ทันตรงนี้ เอลกาซี่นะฮะ ปีกขวาของทางด้านแอสตันวิลล่าได้ลูกเตะมุมครับแอสตันวิลล่านะฮะ เปิดมาตรงนี้ไม่มีอะไรครับ มานี่ คืนมาที่เฮเดอร์สันเล่นกับเฟอร์มิโน ย้อนมาที่ไวนาดุมนะฮะ เฮเดอร์สันคืนซาร่า เคาะไปเคาะมานะฮะอาบซาร่า มานี่ยังพลิกไม่ได้ครับมานี่โดนกดดันนั้นคืนมาที่ฟาบินโย เอาจังหวะนี้ครับตรงนี้เข้าขวาไวนาดุมแทงมาที่ซาร่าซาร่ายังโอ้โหโดนเตะหน้าความผู้สินเป่าเป็นลูก ฟาวล์นะตรงนี้เป็นลูกฟรีคิกของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะ นี่ครับโดนขวางกันจังหวะนี้นะฮะ ซาร่ารับหน้าที่สังหารโทษวิ่งมาสับด้วยซ้ายโอ้ลูกนี้ไม่เข้านะแม่ ซาร่าน่าจะยิงไม่ตรงกรอบเองนะ โอ้โหนี่บรรจงเกินไปครับแต่ว่า เลน่าถือว่าพุ่งได้ถูกทางนะแม่น่าเสียดายครับ ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสขึ้นนำ3-0นะฮะ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันของครึ่งแรกนะครับตอนนี้เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับทีมเจ้าบ้านนะฮะ นำอยู่2-0เอาครับซาร่าตรงนี้จะแก้ตัวหรือเปล่านะ ดึงเข้าซ้ายไหลมาที่ทางเอนเดอร์สัน ปาดเข้ามาสัดเรียบร้อยครับไวนาดุมครับยิงประตูที่2ของตัวเองของค่ำคืนนี้นะฮะ ให้ลิเวอร์พูลออกนำไปเป็น3-0โอ้โหยังเอานะจังหวะนี้นะฮะ ไวนาดุมนะฮะ นี่ครับต้องชมทางเฮนเดอร์สันนะ ปาดเข้ามาโล่งๆครับตรงนี้แปรเรียบร้อยครับ3-0ในทีที่ 44 ครับลิเวอร์พูลตอนนี้โอ้โหหน้า ครึ่งหลังมานั่นเล่นง่ายขึ้นเยอะครับลิเวอร์พูลนะฮะ
Goal for Liverpool, number 5, Georginio Wijnaldum.
เอากรรมการครับทดเวลาครึ่งแรก3 นาทีนะฮะสเก็ตครับเล่นกับกิ ริช
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
จ่ายบอลพลาดครับ ลิเวอร์พูลดักได้ฮะฟาบิน โย มาที่ไวนาดุม มาเน่ครับ มาเน่มาที่เดสัน ไวนาดุมครับด้านบนมีโรเบร์ตสันนะฮะ เอากรรมการทดครบ3 นาทีนะฮะ เรียบร้อยครับครึ่งแรกผมกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับการจำลองแมตช์ครับระหว่าง ลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าครับจบครึ่งแรกครับไปทางลิเวอร์พูลขึ้นนำอยู่3-0นะครับผม เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ
For Liverpool coming off the pitch,
เอาละครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ
number 14, Jordan Henderson. Coming onto the pitch,
รู้สึกมีการเปลี่ยนตัวครับเอนเดอร์สันโดนถอดออกครับในครึ่งหลังนะฮะแล้วก็ส่งทางออริชเชเบเลนลงมานะฮะ
number 15, Alex Oxlade-Chamberlain.
ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าถอดเอลกาซี่ออกครับแล้วก็ส่งทางโจต้าลงมานะฮะ ครับลิเวอร์พูลครับได้บอลคืนมาครับเฟอร์มิโน ให้มาที่ไวนาดุมครับออกมาทางซ้ายที่มาเน่ เล่นกับไวนาดุมฮะ โรเบร์ตสันแทงมาครับมาเน่ โยกซ้ายออกขวาโอ้โหลงครับนี้มาเน่มาคนเดียว ไหลเข้ากลางมาลูกนี้แฮตทริกไหมโอ้โห มิงแม่ยังบล็อกลูกนี้ไว้ได้นะครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 11, Mohamed Salah, to be replaced by number 23, Xherdan Shaqiri.
เอาซาร่าวันนี้โดนถอดออกแล้วนะฮะแล้วก็ส่งทางด้านของเชอร์ดานชาคิรีลงมาครับผม เอาครับลูกตั้งเตะครับเตะมุมนะฮะอาโนเปิดมากลางประตูครับโอ้โหนี้ลิเวอร์พูลเก็บได้แถว2เห็นชาคิรียิงสวนแม่เลน่ายัง พุ่งคว้าบอลไว้ได้นะเล่นสั้นครับไหลมาที่ทาร์เก็ตนะฮะ นาคัมบาครับออกมาที่กิริสคืนมาที่ชาเก็ตโดนบีบมุมไปไม่รอดนะฮะ ยังได้ทุ่มครับวิลล่า กิริชไหลมาสวยครับดักลาสลุยคืนมาที่ทาร์เก็ต ย้อนมาที่กิริช เล่นกับซาบาทรา ลูกนี้อาโนตามมายังแต่ว่ายังได้ฟาวล์ทางด้านของแอสตันวิลล่านะ เปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งครับไวอาดุมครับโดนถอดออกนะ แล้วก็ส่งทางด้านของเจมมิลเนอร์ลงมาผมครับ ลูกฟรีคิกครับจังหวะนี้ของวิลล่าทีมเยือนนะ ไหลสั้นมาดักลาสลุยกดลูกนี้โอ้โหไอ้ทรงเบเกอร์ยัง ปัดไว้ได้ลูกนี้ ยัง 3-0 อยู่นะฮะ นี่ครับซัดเต็มข้อ โอ้ย นิดเดียวฮะ กิริสมามิวเนอร์ครับ โจต้าลงมาใหม่นะแรงยังดีนะลงมาใหม่ครับ ไปไม่ได้คืนมาที่กิลเบิร์ต โจต้าแทงคืนกิลเบิร์ตเปิดโค้งๆมาแม่ส่งเบเกอร์ปัดไม่ได้ตรงนี้ ชาคิลี่ไหลย้อนมาแม่เป็นบอลของวิลล่าแต่อาโนครับตามมาแก้ไขไม่ได้ก็แทงมาที่ชาคิลี่ มีพื้นที่ยาวๆข้างในครับมีเฟอร์มิโนมีมาเน่นะ ตามด้วยเชมเบอร์เลนนะ แต่ชาคิลี่ดึงชาร์ปคืนมาที่อาโน ลูกนี้ผู้สินยกธงล้ำหน้าทันทีนะจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับดักลาสลุยนะฮะ แล้วก็ส่งทางด้าน ฮูลิแฮนลงมานะฮะ ตอนนี้ครับผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับยังนำอยู่3-0ฮะ ลิเวอร์พูลนี่คือแชมป์พรีเมียร์ปีล่าสุดปีนี้เลยนะฮะ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ อาโน เอาดักได้ครับกิริส แห่งซ้ายที่ทาเก็ตไหลต่อมาเอาครับกิริสเล่นทาเก็ต วิลล่าเน้นขึ้นด้านซ้ายนะฮะ นาคัมบาครับฮูลิแฮนมาที่สมัตราไปไม่ได้คืนมาที่ทาเก็ต ฮูลิแฮนฮะไหลมาทาเก็ตวนไปวนมายิงหาช่องเปิดแล้วก็เสียบอลให้กับทางด้านของลิเวอร์พูลจนได้ครับวิลล่าวันนี้ ฟาบินโญ่ครับ จ่ายยัดมาที่ชาคิลี่คนเดียวต้องรอเพื่อนเติมนะให้มาที่เฟอร์มิโน ให้มาด้านซ้ายสุดที่มาเน่เอาครับ โรเบร์ตสันเติมแล้วเลือกมาที่มิลเนอร์ ฟาบินโญ่แทงมาเฟอร์มิโนพลิกบอลได้ครับพาบอลหนีมาไหลที่ฟาบินโญ่ซัดเรียบร้อยครับ4-0โอ้เอาคือเอาครับจังหวะนี้นะฮะ ฟาบินโญ่ครับถือว่าต้องชมทางด้านของเฟอร์มิโน่จ่ายลูกนี้นะโอ้โห เดี๋ยวจังหวะต่อบอลนะเฟอร์มิโน่ครับนี่ครับได้บอลครับแตะหนีมาครับเป็นช่องครับ ยิงง่ายๆครับ4-0
Goal for Liverpool.
ตอนนี้ครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึง 20 นาทีนะครับ
Number 3, Fabinho.
เป็นทางด้านของ ลิเวอร์พูลตอนนี้ครับนำอยู่4-0สำหรับเจ้าบ้านฮะ ฮูลิแฮนครับทางด้านของกิริชครับคืนมาที่ทาร์เก็ต นี่พยายามขึ้นแต่ทางด้านซ้ายมันแน่นนะฮะ ทาร์เก็ตแทงมาติดเชมเบอร์เลนฮะ เอาครับทาเก็ตโดนถอดออกนะ วิลล่า เอาวิลล่าหลุดมาฮูลิแฮนโยกมาแม่ฟันใดไม่ยอมนะ โกเมสเล่นกับฟาบิโยโอ้โหลิเวอร์พูลจังหวะนี้แก้ไขได้ดีฮะ ฟาบิโนไหลมาที่มิลเนอร์ มิลเนอร์หลบมาแทงต่อที่มาเน่ มิลเนอร์เบิร์นต่อที่เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนแทงมานี่โอ้โหนี่มันย้อนหลังนิดเดียวนะ เอาครับวิลล่าจะโต้กลับบ้างฮะกิริสมาที่ด้านฮูลิแฮน ไหลมาที่กิริส นาคัมบา สมรรถาครับออกมาด้านขวาครับที่โจตา ลงมาใหม่นี่ยังเงียบอยู่นะฮะแม็กกินลูกนี้ไม่ผ่านด้านเวอร์จิลฟานไดฮะ ฟานไดตัดใจเตะออกข้างเลยจังหวะนี้นะเอาชัวร์ครับลูกทุ่มของวิลล่าฮะ กิลเบิร์ตครับทุ่มมานี้ติด ฟานไดนะฮะ มาด้านซ้ายที่โรเบร์ตสัน เอาโจตาลงมาใหม่มีอาการบาดเจ็บแล้วนะฮะโอ้โห มาเน่กระดกลูกนี้ยังไม่ผ่านทางด้านแองเจิลนะฮะยังเหนียวแองเจิล โจตาครับ ไอมาที่กิลเบิร์ตแทงคืนโจตามีความเร็วนะ โจตา speed มาข้างในมีเพื่อน2คนยังไม่เปิดนะเข้าซ้าย มาที่แม็กกินโยกไปโยกมาลูกนี้ ยังได้ครับวิลล่านะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านตอนนี้นำอยู่4-0ครับผม โจตาลูกนี้เข้าเหลี่ยมเจมิลเนอร์ครับ
Anfield, please give a round of applause for today's man of the match, number 5,
ตั้งใหม่ครับที่อลิซงเบเกอร์ โกเมส
Georginio Wijnaldum.
มาที่โรบินสัน เอาครับกรรมการครับทดเวลาการแข่งขันครับ3 นาที นะฮะ
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
ลิเวอร์พูลกำลังจะคว้า 3 แต้มอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ครับ มาเน่ถึงเส้นหลังฮะยังไม่เปิดครับเล่นกับวิลล่าครับย้อนมาที่มิลเนอร์ มิลเนอร์ยังไม่เปิดเหมือนกันฮะให้มาที่โรเบิร์ตสัน โรเบิร์ตสันตัดเข้าในเองกระชากมาเองถึงเส้นหลังคอสเข้ามานี้ปาดเข้ามายิงเองโอ้โหเบาไปหน่อยลูกนี้ เอากรรมการทดครบแล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วผม การจำลองแมตช์ครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าผมเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับชนะด้วยสกอร์4-0ครับ ส่วนการแข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับผมวันนี้ผมเปิ้ลในเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ